คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าเด้อค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้น้ำเชียก็สิพาไปตามแนวทางของอาจารย์โกยเด้อค่ะท่านผู้ชมงวดที่เก้าสิบเก้าค่ะท่านผู้ชมงวดว่างหันนี่เพิ่นก็ว่างให้เลขวิ่งให้น้ำเชียเนาะค่ะหกกับเจ็ดค่ะอ่าเลขวิ่งเพิ่นก็เข้าอยู่เด้อค่ะคือหกเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะเพิ่นจับคู่กับเข้าหกศูนย์ค่ะท่านผู้ชมหกศูนย์ศูนย์หกค่ะอ่าเก่ามาเชียเพิ่นก็ลงไปเลขจับคู่น้ำเชียลงเลขวิ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะอ่ามื้อนี้น้ำเชียก็สิพาไปตามแนวทางของพ่อค่ะอ่าก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขว่างวดนี้พ่อเพิ่นสิวางแนวทางอ่าเลขวิ่งสิเป็นตัวใดค่ะท่านผู้ชมก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังน้ำเชียก็ขอขอบพระคุณพ่อที่เมตตาตัวเลขให้ทางช่อง YouTube น้ำเชียเด้อค่ะอ่าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้กับพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเลขเพิ่นกะเดินยาวมาพี่น้องก็อาจสิรู้อยู่ล่ะค่ะท่านผู้ชมงวดที่เก้าสิบเก้าค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียในเด้อค่ะ
ฮัลโหล
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อันอยู่ไสนี่พ่อ
ใช่ก่อนครับ
อยู่ไสนี่ค่ะ
อยู่บ้านนี่ละ
โอ้หนูหนูนึกว่าไปหน้าแล้ว <laughs>
ผมอยู่ไรกำลังกินเขา
โอ้กำลังสิกินข้าวโอ้กระสันน้ำเชี่ยขอตัวดีก่อนเด้อพ่อน้ำเชี่ยอัดคลิปแล้วเด้อพ่อนี่พ่อถ้าเป็นงวดนี้เข้าก็สิเป็นงวดที่เก้าสิบเก้าแม่นบ่พ่อ
อันนี้น้ำนั่นไง บัด ครับมันเป็นงวดที่เก้าสิบเก้าแล้ว
ป๊า
บานนี้มันมันก็บ่ทันเคยหลุดเทื่อ
ด ค่ะ
มีคนหนึ่งเขาจนได้เห็นนะ
อืม
แต่ว่ามันก็บ่ได้เต็มมาตรฐานคือที่ผ่านมาแล้วมันบอกตัวหนึ่งมันออกตัวหนึ่งออกบอกบนออกล่างบอกล่างออกบนที่น้ำกับปัญหามัน
ออก
แต่ว่ามันก็เข้าอยู่
ออกกลับคือว่าหันเนาะพ่อว่าหันนี่หกศูนย์มันออกศูนย์หก
แม่นพ่อใหญ่บอกหกศูนย์บนอ่ามันมาไปออกศูนย์หกล่างนะพ่อใหญ่บอกเขาก็บอกหกศูนย์
จ้ะ หก <laughs> ค่ะ
เขาได้บอกศูนย์หกนะแต่ว่าคนก็ถือบ่ถือใช้แล้วอืมอ่า
อืม
เขาเน้นบ่เน้นเขาเขาบ่เน้นเงินใครอยู่เขาก็เน้นนะ
ค่ะ แต่ว่าก็เน้นตัวถูกอยู่แต่ว่าผิดแต่ว่ามันไปบนไปล่างเท่านั้นล่ะเนาะพ่อ
ครับ
อืม อันงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านี่น้ำเชี่ยขอเลขวิ่งแน่พ่อ เพราะงวดว่าหันนี่พ่อก็
เลขวิ่ง
ค่ะ
เลขวิ่งก็ เขายังก็มีอยู่แนวในใจมีอยู่ แต่ว่ามันจักสิไปบนไปล่างนะมันก็ปัญหามันอยู่นี่เพราะยังก็ ตัดสินใจบ่ได้
ค่ะ
มันสิไปบนหรือไปล่างครับตัดสินบ่ได้นะอย่างนี้
ค่ะ
อ่ามีอยู่เลขวิ่งในใจมีอยู่
ในใจพ่อว่างตัวไหนค่ะงวดนี้ค่ะ
เพราะยังมักที่
สี่
ที่ร่องสามนี่นะ
สี่ร่องสามค่ะ ว่าหันนี่พ่อเพิ่นให้น้ำเชี่ยมาหกกับเจ็ดเด้อค่ะท่านผู้ชมเข้าหก งวดนี้พ่อมีในใจคือสี่ร่องสามค่ะ อ่า
อ่า
พ่อว่าสิจับคู่ให้น้ำเชี่ยสองหางมีตัวใดก็ค่ะพ่อ
เป็นหาที่ คันมันข้างล่างคันมันสามคันถึงหาสามสินะคือว่าในใจ
หาสามหาสี่เนาะพ่อเนาะ
นะครับเท่านั้นแหละ
ค่ะ อัน สามกับสี่นี่มักสี่แห้งเลยแม่นบ่พ่อ
เพราะว่ามาพันเปอร์เซ็นต์มาแล้วสี่นั่น หมดนี้
ใจ ใจนี่สิไปล่างหรือไปบนพ่อ
ตัวนี้ตั้งบอกว่าถือเรื่องขั้นอะไรพิจารณาเอาเองนะเพราะยังก็ บอกไปอย่างนั้นแหละ
ค่ะ
ย่าน อยากขึ้นมาจากไปทั้งย่านย่านไปทั้งดางอยู่
อืมขึ้นไปทางล่าง
ย่านไปดางอยู่มันใจอยู่ว่า มีคนหนึ่งฝันเอาเด็กเอาเด็กม่วนไปเสียง
ค่ะ
ฝันมาพุทธสาวมามักที่คน ผู้สาวมานำมันนั่งเอกนั่งเอกมานำโมมามักที่คน รออยู่ข้างล่างนะว่าผมให้ว่าสิไปด่างว่าที่ไปด่าง
อืมนางเอกหมอลำมามักสี่คน
อ่ามานำมามักที่คน
พ่อบ่ฝันนี่
ฝันนี่ ฝันว่าเสียงเอกม่วนนี่ ฝันว่ามันนำมามักที่คน
โอ้
มันนำนางเอกนี่จะไม่นางเอกมันนำมา
ค่ะ
แต่ว่ามันจะเป็นตัวเอกกันนะที่นั่นเป็นตัวเอก แต่ว่ารออยู่ข้างล่างให้บ่ได้ขึ้นบ้าน
ป้า โอ้
อ่าผู้สาวสี่คนรออยู่ข้างล่าง
ป้าดฝันอยู่ฝันกินแต่พ่อ
อ่า
<laughs> โอ้ บ่ บ่แม่นเบิ่งหมอลำหลายบ่พ่อ
บอกว่าได้มีหมอลำได้ผมว่านี่บ่ได้ฟังฮอดบ่มักซ้ำ
จั่งใดไปฝันนั่นจั่งใดไปฝันเห็นเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่า ฝันมาผู้สาวว่านำนางเอกก็มามักพี่คน
โอ้
รออยู่ข้างล่างนี่นะ
โอ้ สี่คนค่ะหมอลำนางเอกพอฝันค่ะเอาเลขไปเสี่ยงบ่ได้ขึ้นบ้านพร้อมอยู่ตารางเฮียนพร้อมค่ะท่านผู้ชม โอ้ ฝัน
มันสิต้องที่ที่บ่
สองสี่สี่เนี่ยก็สั่นแล้วล่ะ
อืม สาวก็สี่สามสามก็ ตัวสอน้ำสอตัวสาวเนาะ น้ำสอก็สาม สามสี่ สี่สี่
สองสี่สี่คือสามสี่สี่ก็พอ
โอ้ยพ่อใหญ่แปะผู้หญิงนะผู้สาวนี่ก็น้ำสอน้ำสอก็สิเป็นสามเป็นสี่ตัวสอ
โอ
สอ้สามสี่สี่นี่นะ
โอ้สามสี่สี่ อันนี้เพิ่นแปลความฝันเด้อบ่แม่นคำนวณนะคะท่านผู้ชม ค่ะ
แต่เด็กมากมันเรียกเรียกว่าเด็กมากสี่
อืมเลขเพิ่นมาสี่ค่ะ มันเข้า
คิดว่าสิเป็นเด็กย่างเด้อ คิดว่าเป็นนางนะเพราะว่าผู้สาวถ่ายอยู่ข้างล่างสี่คน
อืม สิแม่นจังซั่นล่ะพ่อบัดนี้
มากินข้าวนำกันนี่
เอากิน
กำลังถึงเขา
กินกับหยังล่ะพ่อ
กินข้าวครับ ทอดน่องไก่แน่ต้มปลาดุกแน่
โอ้ บ่ได้กินอึ่งคือเขาเจ้าบ่พ่อ
บ่พ่อใหญ่มามัก
อืม
มามักเอื้องมันเลยบ่อยากบ่อยากเลยบ่กินเลย
ค่ะ
แต่ก่อนกินอยู่แต่เป็นหน่อยๆเฒ่ามามันบ่อยากเลยม่วน
ค่ะ เอาพ่อน้ำเชี่ยก็สิอ่าสรุปเลขพ่อพ่อก็ได้เลขวิ่งมาสี่ร่องสามนะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นย่านสี่ไปลงล่าง อ่าเพราะว่าเพิ่นก็ฝัน ว่ามีผู้สาวหมอลำนางเอก มามักสี่คนเนาะพ่ออยู่ตารางเฮียนเนาะ ค่ะ
ว่าแม่น
แต่ว่าพ่อเพิ่นก็จับคู่ไว้ให้ห้าสี่ห้าสามอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมบนล่างค่ะ เพิ่นก็ตีความฝันให้อีกสามตัวก็คือสามสี่สี่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะเดี๋ยวไก่มือจักหน่อยให้พ่อคำนวณเลขชุดเต็มให้เด้อค่ะท่านผู้ชม อ่าเอาพ่อน้ำเชี่ยก็สิรบกวนพ่อซะนี่เด้อพ่อ
ครับ
ค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอาค่ะก็ได้มาเด้อค่ะท่านผู้ชมของอาจารย์โกยค่ะอ่า เพิ่นว่าเพิ่นก็มั่นใจ พันเปอร์เซ็นต์ พุ่นเด้ค่ะท่านผู้ชม เลขวิ่งงวดว่าหันเพิ่นก็ให้ หกกับเจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชม มันก็เข้าของเพิ่นอยู่แต่ว่าเพิ่นไปเน้นบนให้เลขวิ่งค่ะ หกค่ะงวดนี้เพิ่นให้สี่ร่องสามเพิ่นก็มั่นใจ สี่พันเปอร์เซ็นต์ พุ่นค่ะท่านผู้ชมเพิ่นจับคู่ไว้ให้ก็คือห้าสี่กับห้าสามค่ะ อ่าเพิ่นแปลความฝันให้เลขสามตัวกับสามสี่สี่เด้อค่ะท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะน้ำเชียร์นำเสนอกับพ่อเป็นแนวทาง เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตามทางช่อง YouTube น้ำเชียร์ในงวดวันที่อ่าหนึ่งมิถุนายน หกห้า ถูกหวยด้วยเงินไปนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ